แต่เช้าห่มผ้าให้ไหมเพื่อนนะเธอจะเป็นคนตื่นสายจะทำอาหารเช้าเผื่อไว้
หาบ้านอยู่ ชัวชัว
เพื่อนฉันมีบ้านแล้วน่ะนายจะไปอยู่ด้วยก็ได้นะ
ชัว
ไม่เป็นไรฉันไม่เอาบ้านนั้นแล้วดีกว่าเรามีสองที่
โอ้ไปด้วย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  เจาะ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 ปลากลัวเดี๋ยวฉันเนี่ย
เออติด
อ่าขึ้นไม่ได้ แห้งแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เพื่อนมันเออใช่เนาะ
เดี๋ยวฉันไปซื้อกับข้าวมากินด้วยกันนะ
ติดน่ะ เอ้ย ทำไมขึ้นไม่ได้หวี
เดี๋ยวเราไปบวชกันนะ
เออ วันนี้ถึงวันบวชแล้วสิเพื่อน โอ้เพื่อนมันขึ้นยังไงอะอ๋อขึ้นได้แล้วนี่ไง
จะไปไหนล่ะ โอ้ฉันตกนะเนี่ย
นี่เลยตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ นี่ไง
อืม
นอนอ่านหนังสือดีกว่าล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 า
ไปนอนดีกว่า
เหลืออีกวันนี้วันเดียวเราจะได้ไปบวชละ ลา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  ลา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 
แต่
ลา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 
แจ้งแล้วเหรอเนี่ย อืม ไปเล่นดีกว่า เย่ไปเรียกไปเรียกเพื่อนดีกว่าไปเรียกเพื่อนดีกว่า
ลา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 เราเจอบ้านใหม่แล้ว โอ้ไม่ใช่อันนี้คือที่เล่นของเราดีกว่า
เธอบอกว่า เพื่อนเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ทำอะไรน่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน อย่าดีในนี่ชอบทำอะไร ไม่รู้ เพื่อนมีอะไร
มีคนทำอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้น
ฉันอ่านหนังสืออยู่
ฉันไปขายหมูปิ้งละ
โอ้เพื่อนเรานี่มีอาชีพนะ แต่ไม่เป็นไรเราเป็นนักเรียน
สวัสดีครับตอนนี้ประกาศแถลงโควิด อืม
อืมเช้าแล้วนี่หว่าไม่ใช่ตีห้า เราเจอที่พักของเรา เราไปโทรหาเพื่อนดีกว่า ฮัลโหล
อะไร
นั่นเพื่อนใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอ
นายอยู่ไหนแล้วอะตอนเนี้ย
อยู่อย่างอยู่สถานีตำรวจ
นายไปทำไมเหรอ
ไปดูเนี่ย เห็นมันเปิดใหม่อ่ะ
อุ้ยเกิน งั้น เดี๋ยวฉันโอนเงินไปให้ไหม นายอยากได้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร ฉันเจออาวุธหลังร้านด้วยโคตรจะแพงเลยฉันมีเงินไม่ถึง อุ้ยฉันเจอล่องห้องแล้ว อะไรเนี่ย ใครโอนเงินมา
ฉันโอนให้เอง
บอกฉันว่าอะไรขึ้นขึ้นขึ้น
ฉันโอนเงินให้นายไง
อ๋อเห็นแล้ว ฉันไปหาบ้านอยู่ก่อนนะ
โอเค
อู้ ฉันใส่ชุดทหารทำไมเนี่ย
เพื่อน ฉัน ฉันโอนเงินไปให้นายน่ะ <laughs> งั้น
ต่อ
งั้นเดี๋ยวนายมาหาฉันที่ตู้หน่อยได้ไหม
เปลี่ยนชุดก่อนขอเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ เปลี่ยนชุดเป็นอันนั้นเปล่า เพื่อนแล้วนายอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อ๋อฉันกำลังจะอยู่โรงเรียน
แล้วไปทำไมหรอโรงเรียนน่ะเราไม่ได้ไปไม่ใช่หรอวันเนี้ย
ฉันไปเอาชุด ฉันจะเอาชุดไปซักอ่ะ
เอ่อนายฝากชุดไว้กับโรงเรียนเนี่ยนะ โอเคงั้นเจอกันนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปบวชนะ
โอเค
เพื่อนมาละ เพื่อน เพื่อน
เพื่อนนายมาแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะซ้อมดนตรีนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้บวชดนตรีด้วย โอเคเปล่า นายมาซ้อมดนตรีสิ เดี๋ยวฉันไปอ่านหนังสือก่อน
อู้ฉันแวะมาที่วัด
เพื่อนไปทำไม
อืม นี่เราคือเข้า
โอ้โห เดี๋ยวให้เพื่อนมาอันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องซ้อมดนตรีนี่นะ
ได้ตายปัง
ไม่น่ามาที่นี่ไม่น่ามาวัดไปเลย
อะไรนะ
อะไรอะไรอย่างนี้
เอาเพื่อนนายไปไหนมานั่นน่ะ
อ๋อฉันไปที่วัดมา
เอาไปทำไมอ่ะ
อ๋อฉันไปดูว่าเราจะบวชที่นั่น
อ๋อโอเคนะงั้นฉันอ่านหนังสือต่อ
ร้องกีตาร์ก่อน เดี๋ยวเราต้องไปบวชแล้ว
โอ้ใครมันแม่งมากวนเว้ย มีโทรศัพท์อยู่
นะฉันไปซื้อโทรศัพท์แล้ว
โอเคนะ ฉันจะลองอ่านคำข้างหน้าฉันดูแล้วก็ฉันจะ ใช่ นั่นจะเป็นเสียงน้ำตก หรือแม่น้ำ
แล้วก็มี
แล้วก็มีเสียง แล้วใช้กว่าจะเขียนเสร็จเนาะอ่านหนังสืออีกแล้วก็ค่อยอันนี้ เพื่อน เพื่อน เอาอย่างนี้ไหม เราไม่ต้องไปบวชแล้วเรายกเลิกการบวชแล้วเรามา เรามาทำอาชีพเพลงกันโดยเราจะแบบว่า ช่วงนี้เราจะไม่ได้ไปเรียนเพราะเราต้องมาทำอาชีพเพลงไง เราต้องทำเพลงโอเคป้าเดี๋ยวฉันจะเป็นเฮ้ยเพื่อน เดี๋ยว เพื่อนชวนเราแล้ว เพื่อนงั้นเดี๋ยวนายเป็นคนทำเสียงเพลงด้วยกีตาร์นะแต่ฉันเป็นคนร้องเองโอเคเปล่า โอ้เงินฉันเหลือห้าสิบห้า ว่ารักคนเดียวไม่จบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารัก
โอ้เพื่อนนายร้องเพลงนี้อีกแล้วนะ
คนเดียวก็เจ็บว่าฉันคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้น ไปไอ้คำว่ารักมันก็เป็นเป็นเรื่องคิดคำว่ารักแล้วก็แบบว่าคิดแบบคิดแล้วกันแล้วก็โอเคแล้วไม่อยาก ห้าชั่วโมงผ่านไปตอนทำเพลงจบ โอ้เพื่อน ต่อไปเราจะต้องไปแข่งแบบ เราต้องไปแข่งดนตรีอีกใช่ไหมเพื่อนงั้นนายถ่ายรูปฉันฉันแบบว่า อันนี้ไว้เลย ละ
โอ้มืดแล้วเราต้องนอนแล้วเพื่อน
โอเคไป
ไปนอนศาลากันชม ยังไงฉันไปศาลาแล้ว
ไม่เป็นไร โอเคนะ บุยพรุ่งนี้เจอกัน โอเคไหมเพื่อน
อืม
ฉันนอนไม่หลับเลยต้องอ่านหนังสือกับอันนี้
Oh, I really need it. Oh, baby, let me see it. I just wanna eat it.
โอ้มีเสียงเพลงสุดจัง
I, I know the things, the things that you like. Oh, baby, let me see it.
นึกถึงครั้งที่มองตา คล้ายกับโลกจะ
มีคนเปิดเพลง
ตอนที่คุณส่งยิ้มมา ภาพที่เห็นกับตาทำเอาใจฉันแทบละ นึกถึงครั้งที่มองตา คล้ายกับโลกจะหยุดหมุนเมื่อตอนที่คุณส่งยิ้มมา
เพื่อน
ภาพที่เห็นกับตาทำเอาใจฉันแทบละลายมโนว่าเธออยู่ข้างกายจนใครต้องยอมและชิดซ้าย
อะไร มีอะไรเพื่อน
คือเธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกาย
เราอยู่ด้านล่างมาหาเราหน่อย ไม่
ไปเรียก เอาเพื่อน โอ้
เราไปวัดกันไหมเดี๋ยววันพรุ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันไหม
โอเคได้เลย ก่อนอื่นนายนอนก่อนเถอะ นายนอนไป นอนตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันไปนอนเองนะ
เธออย่ามายิ้มให้กันถ้าเธอไม่ได้คิดอะไร เธอทำแบบนี้ที่ไรก็ทำให้ใจฉันหวั่นไหวเธอไปแล้ว
เฮ้ย เพื่อนไม่ นายนอนตรงนั้นเหรอ
เสียงเพลงที่ไหนวะเนี่ย
ตอนตีห้าเฮ้ยเพื่อนยังไม่ตื่นเลยอะ
อ่า เที่ยงแล้วเหรอเนี่ยเพื่อน
<laughs>
เตรียมของไปใส่บาตรเร็ว โอ้ยยุยเราไปหาของซื้อกันเนาะ ฉันมีเจ็ดสิบห้าบาทนะนายมีกี่บาทเหรอ
เอ่อ มี มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน่ะ
งั้นฉันซื้อหมูปิ้งดิ งั้นฉันไปหาของซื้อทำบุญก่อนนะ
โอเค แยกย้ายกันไปหาของ
ชึบหวัดดีเพื่อน
พ่อส่งเกมมา
เพื่อน
เรียนนะ
เราเจอคนนั้นอ่ะตัวโคตรสูงเลยอ่ะ
นี่นี่พ่อเราเหรอ
เอ้า นายถามดิว่าพ่อเราพ่อเหรอ พ่อเราเหรอเนี่ย
เรามีแต่แม่
ยำยำยำกินแกงปลาดีกว่า อู้อร่อยโจ๊ะโจ๊ะ
ถามดูว่านี่พ่อมันเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ถามฉันดูว่าพ่อมันเหรอ
นี่พ่อนายเหรอ โอ้ เขาบอกว่าข้าคือพ่อของแก
ไม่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 เพื่อนไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่พ่อเราอย่าคิดผิด
จริงหรือ?